สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็อยู่ที่สวนชานะคะ อยู่คุณแม่มาทำแปลงผักที่สวนชานะคะ นี่เราจะเก็บบรรยากาศที่สวนชามาให้ทุกคนดูว่าที่สวนชาคุณแม่ทำแปลงผักอะไรไว้บ้างนะคะ ทุกคนไปค่ะตามไปดูกัน เนี่ยค่ะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นพืชผักอีกชนิดหนึ่งที่คุณแม่ของเราปลูกไว้นะคะ เขาจะจิ้มกับน้ำพริกกินนะคะ คนชนเผ่าคนบนดอยเขาจะเอาไว้จิ้มกับน้ำพริกกินอร่อยมากๆเลยนะคะ ทุกคนนี่แม่ปลูกไว้เยอะมากเลยแล้ว เดี๋ยวจะให้ดูลำธารน้ำตกเล็กๆนะคะ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นน้ำตกเล็กๆของสวนชานะจ๊ะนี่ก็จะเป็นอย่างนี้
ส่วนอันนี้ก็จะเป็นถั่วฝักยาวที่คุณแม่ปลูกไว้นะคะ วันนี้เราก็มาเก็บถั่วฝักยาวผักอะไรต่างๆ หลาย ๆ ชนิดนะคะ ทุกคนนี่นะคะ เราก็เก็บกันไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าเราจะเก็บได้พอที่เก็บหมดนะคะแล้วค่อยว่ากันอีกทีนึงนี่นะคะ พอเราเก็บเสร็จเราก็จะเก็บใส่กระเป๋าอย่างนี้นะคะ ทุกคนนี่นะคะ เก็บไปอย่างนี้ยาวๆเรื่อยๆเลยค่ะ ทุกคนไปค่ะลุยกัน บริเวณรอบๆก็จะเป็นสวนชาแล้วก็ธรรมชาตินะคะ อุดมสมบูรณ์มากเลยนะคะ ทุกคนมันดีมากเลยนะคะ แบบร่มรื่นเย็นสบายมากเลยค่ะ ต่อไปเราก็จะมาเก็บยอด มะระหวานนะคะ ทุกคนอันนี้ก็เช่นกันค่ะ ข้างๆก็เป็นน้ำตกเล็กๆลำธารเล็กๆอันนี้ก็จะเป็นยอดมะระหวานที่คุณแม่ปลูกไว้นะคะ พอเราเก็บเสร็จนะคะ เหมือนกับ เราเก็บยอดฟักทองนะคะพอเก็บเสร็จแล้วก็ ดึงยอดของมันให้มันรวมที่เดียวกันนะคะ เพราะว่าถ้าเวลาต่อไปเวลามันออกยอดใหม่ มันจะได้ออกยอดงามๆแบบสวยๆนะคะ ทุกคนนี่แล้วก็เก็บอย่างนี้นะคะ รอบๆนี่คือมีแต่ผักหลากหลายชนิดที่คุณแม่เป็นคนปลูกไว้นะคะ ทุกคนนี่นะคะเราก็เก็บได้พอสมควรแล้วนะคะใกล้จะเก็บหมดแล้วนะคะ ทุกคนมาค่ะทุกคนเรามาดูกันว่าเราเก็บได้เยอะขนาดไหนนะคะ นี่ค่ะ เราจะเก็บเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนนี่ได้เท่านี้ค่ะ ทุกคนนี่ได้เยอะพอสมควรนะคะ
นี่นะคะทุกคน อันนี้คือผักที่เราเก็บได้ มีชื่อว่ายอด ผักมะระหวานนะคะนี่ สวยนะอ่อนๆทั้งนั้นเลยยอดอ่อนๆทั้งนั้นเลยนี่สวยๆงามๆ
เหนื่อยมาพอสมควรแล้วนะคะ ขอนั่งพักเหนื่อยก่อนนะคะ แดดก็ร้อนค่ะ ดอกหญ้าก็เต็มขาไปหมดเต็มเสื้อไปหมด ขอเวลานั่งพักแป๊บหนึ่งนะคะ ทุกคนเหนื่อยค่ะ ร้อนก็ร้อนดูสิ ข้างหลังนั่นก็จะเป็นต้นชานะคะ ยอดชาก็เริ่มออกแล้วนะคะ สวยกำลังดีกำลังได้ที่เลยนะคะ ทุกคน ลมก็แบบไม่มีเลยไม่มีไม่มีไม่มีจริง ๆ ร้อนก็ร้อน
อันนี้ก็จะเป็นผลไม้อีกหนึ่งชนิดที่ จะมีปีละครั้งนะคะ เมื่อกี้เราเก็บมาจากสวนชานะคะทุกคน เราจะมาตากแห้งอย่างนี้นะคะ